สวัสดีค่ะ ดิฉันทันตะวันเกิดคีรีนิคมนะคะ เป็นกลุ่มชนเผ่าปากยอนะคะ คือเดิมทีป่าไร่เหนือเนี่ยจะมีผู้นำอยู่ก็คือนายหมอตานะคะ ทีนี้เรามาตั้งรกรากอยู่ที่ป่าไร่เหนือนะคะ เพราะว่าเป็นทำเลที่เหมาะสำหรับการตั้งหมู่บ้านนะคะ กลุ่มปากยอเนี่ยนะคะ จะแตกต่างตรงที่ว่าจะมีคือเสื้อผ้าการทอผ้าเป็นของตัวเอง แล้วก็จะมีวิถีการใช้ชีวิตที่ไม่ไม่เหมือนกับชนเผ่าอื่นนะคะ อาจจะต่างกันออกไป ก็คือเมื่อก่อนสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีการทำไร่เรื่องร้อย ก็จะมีการปลูกพริกปลูกผักอะไรมาใช้เองนะคะ เอ่อเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้าย เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนั้นเขาปลูกฝ้ายกันเอง ปลูกฝ้ายแล้วก็ทอเป็นเสื้อผ้ามีลายต่างๆนะคะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วก็จะเป็นลายอีกแบบนึง แต่คนที่ยังไม่แต่งงานก็จะลายอีกแบบนึงเนี่ยค่ะ เดิมทีปกยอนี่จะมีจะเน้นอยู่แค่ก็คือสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ แต่ตอนนี้พักหลังๆมานี่ก็คือจะมีหลายสีเข้ามาละ สมัยแต่ก่อนนี่ผู้ชายเนี่ยนะคะ จะใส่สีแดงกับสีขาวพอผสมกันนะคะ แล้วก็ส่วนผู้หญิงนี่คืออยากจะผู้หญิงคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนี่ก็คือจะสีขาวล้วน ของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็จะเป็นสีดำกับสีแดงเป็นลวดลายอะค่ะ จะไม่เอาสีอย่างอื่นเยอะค่ะ แต่ก่อนน่ะไม่มีเงินซื้อเสื้อก็เลยใช้ฝ้ายที่เราปลูกอะมาเป็นเสื้อทอกันเองใช้กันเองในครอบครัวค่ะ ไปไหนมาไหนก็เสื้อปากยอนี่แหละค่ะ แล้วก็ส่วนลวดลายเนี่ยเราก็เน้นมาจากรอบๆตัวของหมู่บ้าน อาจจะเป็นภูเขาแม่น้ำต้นไม้ดอกไม้อะไรเนี่ยค่ะ เข้ามาในลวดลายลายเฉพาะของป่าไร่เหนือจริงๆเลยอะค่ะ ถ้าเห็นเสื้อแล้วก็คืออันเนี้ยลายของป่าไร่เหนือเลยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลายลูกเคคลีหรือว่าลายเม็ดฟักทองนะคะ มันจะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
ทาปีก็คือไม้ไม้หนีบป้ายทาเปก็คือไม้ทอกลูก็คือไม้กระบองเนโบก็คือฟืมแล้วก็ท่าตะเลโคแล้วก็ไม้ยามเท้าเนาะแล้วก็วิธีการทอผ้ามันมีอยู่ทั้งมีมีลายแล้วก็ไม่มีลายเนาะถ้ามีลายนี่จะต้องเก็บฟืมสมมติว่าอย่างเมื่อกี้น้องบอกว่าลายเม็ดฟักทองอ่ะมันต้องเก็บฟืมหกตัวมันต้องเก็บฟืมต้องใช้ฟืมหกตัวถึงจะได้ลายลายเม็ดฟักทองเนาะถ้าแบบพอแบบไม่มีลายก็คือมีมีฟืมตัวเดียวแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ยกลงก็เวลายกฟืมปุ๊บแล้วก็ต้องเอาไม้ไม้ทอไม้ทอใส่แล้วก็งัดไม้ทอแล้วก็เอากระสวยกระสวยเข้า แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ยกลงแค่นี้แหละค่ะ
เอ่อลายเฉพาะของป่าไร่เหนือเนี่ยนะคะ มันจะมีแบบเป็นความภาคภูมิใจของป่าไร่เหนือเลยอะค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ทั้งความใส่ใจ ทั้งความประณีต แล้วก็คือแบบต้องใช้ความอดทนนะคะ เสื้อตัวหนึ่งกว่าจะทอได้มันไม่ใช่แค่วันสองวันนะคะสำหรับบางคนเนี่ยเขามีงานอื่นเช่นอาจจะไปไร่ไปนาเนี่ยนะคะ ก็กลับมาก็คือก็ต้องทอเสื้อตัวเนี้ยแล้วคือคนแต่ก่อนเนี่ยจะต้องทอให้เสร็จต่อให้แบบไม่มีเวลาก็คือจะต้องหาเวลาทอให้ได้คือทำให้แบบเสื้อตัวหนึ่งมันมีค่าแล้วก็มีความหมายอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบเสื้อตัวหนึ่งอ่ะอาจจะมีแค่ตัวเดียวในโลก เพราะว่าลายอาจจะเหมือนกันแต่ว่าสีที่เราใส่อาจจะต่างกัน ถ้าใส่กันแบบทุกคนแล้วมันจะสวยมากเลยค่ะ มันก็เป็นความภูมิใจของป่าไร่เหนือเลยค่ะ